นางไหม วิญญาณแห่งคืนพระจันทร์เต็มดวง ในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง มีตำนานเกี่ยวกับผีสาวชื่อ นางไหม ที่คนในหมู่บ้านเชื่อกันว่าเธอเป็นวิญญาณของหญิงสาวที่ถูกฆ่าตายในคืนวันพระจันทร์เต็มดวง นางไหมมีรูปร่างงดงามและสวมใส่ชุดสีขาว แต่เมื่อใกล้เข้ามาใครหลายคนจะรู้สึกหนาวเย็นติดตามมา เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อกลุ่มนักเรียนกลุ่มหนึ่งตัดสินใจที่จะออกไปตั้งแคมป์ในป่าใกล้หมู่บ้าน พวกเขาได้ยินเรื่องเล่าขานเกี่ยวกับนางไหมและตัดสินใจลองเรียกเธอมาพบ เพื่อพิสูจน์ว่าเป็นแค่เรื่องเล่าเท่านั้น ในคืนที่พวกเขานั่งอยู่รอบกองไฟ กลุ่มนักเรียนได้เริ่มทำพิธีเรียกนางไหม โดยใช้ผ้าขาวและเทียนสีดำ พวกเขาเรียกชื่อเธอและขอให้เธอมาพบ แต่เมื่อเสียงของพวกเขาดังขึ้น ลมเริ่มพัดแรงและเสียงกระซิบจากที่ใดที่หนึ่งก็ดังขึ้นตามมา ทันใดนั้น พวกเขาก็เห็นแสงสว่างสีฟ้าส่องสว่างเข้ามาในป่า สาวงามในชุดขาวปรากฏตัวขึ้น ท่ามกลางความตกใจของเพื่อนๆ นักเรียน เหตุการณ์ที่ตามมาคือความวุ่นวายของความกลัวและความสงสัยใคร่รู้ว่า ความจริงเกี่ยวกับนางไหมคืออะไร นางไหมได้พูดว่า ทำไมพวกเจ้าถึงเรียกข้า ข้าไม่มีความสงบในโลกนี้ จงไปจากที่นี่ ก่อนที่มันจะสายเกินไป แต่แล้วกลุ่มนักเรียนก็ไม่สามารถขยับตัวได้ เพราะความกลัวได้ทำให้พวกเขาอยู่นิ่งเฉย ในช่วงเวลาเดียวกัน พวกเขาได้เห็นภาพปรากฏของเหตุการณ์ในอดีต นั่นคือคืนที่นางไหมถูกฆ่าตาย เธอถูกหักหลังจากคนรักที่เธอไว้วางใจ ความเจ็บปวดและความโกรธทำให้เธอไม่สามารถไปสู่สุคติได้ เมื่อภาพนั้นจางหายไป นางไหมก็หายตามไปด้วย แต่เธอได้ฝากคำพูดไว้ จงอย่ามาเล่นกับสิ่งที่ไม่เป็นของเจ้า เมื่อนักเรียนฟื้นคืนสติได้ พวกเขาวิ่งหนีออกจากป่า และตกลงกันว่าจะไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกเลย จากนั้นเป็นต้นมา เรื่องราวของนางไหมได้กลายเป็นบทเรียนที่ระบุให้ทุกคนรู้ว่า ไม่ควรลบหลู่สิ่งลี้ลับและความเชื่อของคนในท้องถิ่น เพราะบางครั้ง ความจริงอาจเข้ามาหาเราในรูปแบบที่พวกเราไม่คิดฝันมาก่อน